ส่องแอร์พอร์ตลุคใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหลังแบรนด์ดังระดับโลกเรียกตัว อีกหนึ่งซุปตาสาวแถวหน้าเมืองไทยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์เราจะเห็นผลงานโดดเด่นของเธอจำนวนมากด้วยความสวยมาพร้อมความเก่ง ทำให้ได้โกอินเตอร์ร่วมงานเดินแบบชมแฟชั่นโชว์ในแบรนด์ดังๆที่ต่างประเทศบ่อยครั้ง ล่าสุดเธอได้ไปร่วมชมโชว์โลเอเว่รันเวย์โชว์คอลเลกชันสุภาพสตรีประจำฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาไทยโดยเธอได้เผยแอร์พอร์ตลุคสวยจึ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทใบเฟิร์นบ้า พร้อมแคปชั่นระบุว่า Heading to Paris with at Loewe Stay tuned on Friday twenty-nine September for the Show เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Loewe เครื่องหมายสี่เหลี่ยม L O E W E S S ยี่สิบสี่ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์ชมความสวยตะลึงรองเท้าที่น้อยคนจะใส่แล้วรอด